น้องคิม น้องคิมไม่เล่นน้ำทะเลอ่ะน้องคิมมันเล่นมันนี้น่ะ มาอุ้ยอุ้ย อะไรน่ะ ยิ้มหวานดิ ยิ้มหวาน ไอหมูเอ้ย ไอหมูน้อยตัวนี้น่ะ สนุกไหม ยิ้มสนุกไหม นั่งลงไปเลย ยิ้มมะ ยิ้มมะ ไอหมูไม่นั่งหรอ เฮ้ เกาะไว้เกาะไว้ โอ้ย หมูตัวน้อย ว้า ว้าว้ายดูสิไอ้จูหมูไอ้จู
ไปพอ
ขึ้นเลยขึ้นเลยเกาะแน่น